นี่คือทั้ง 4 สีของเราครับกับเจ้า GBA-900 นะครับซีรีส์นะครับใหม่ล่าสุดในซีรีส์ G-Squat สำหรับสายฟิตสายออกกำลังกาย สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ G-Shock by G-Zap Channel ครับนะฮะ Channel ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio G-Shock มากขึ้นนะครับรวมถึงทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio G-Shock ครับวันนี้ต้องบอกว่าผมมาเป็นซีรีส์เลยนะมาเป็นเซตเลยนะครับ <laughs> เห็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นฮะมาพร้อมกันถึง4ตัวด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นนะครับการตอบโจทย์ของสายฟิตหรือสายออกกำลังกายเลยฮะกับนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะน่าสนใจแค่ไหนฟังก์ชันเด็ดยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทั้ง4เรือนที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้เนี่ยนะครับในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับ จะสวยงามและน่าสนใจยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะไปนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ channel ของเราไว้ด้วยนะครับกับ G-Shock by G-Zap Channel นะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะในการทำคลิป Unboxing นะครับแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมได้มีข้อมูลในการตัดสินใจนะครับที่จะซื้อนาฬิกา Casio G-Shock เรือนถูกใจเรือนชอบเนี่ยนะครับมาใช้กันนะครับไปชมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมนะฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมมาเป็นเซตเลยนะครับผมมาเป็นเซตเลยก็ต้องบอกว่ามายกชุดเลยหลายเรือนแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน4เรือนนี้นะครับเป็นรุ่นที่เป็นโมเดลเดียวกันที่ผมเอามา unboxing แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมในวันนี้นะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลด้วยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เอาใจสายฟิตเลยนะครับเพราะว่านาฬิกา Casio G-Shock ที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ G-Squat นะครับ G-Squat แน่นอนว่ามีออกมาเยอะแยะมากมายผมขึ้นภาพให้ดูฮะเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นตระกูลซีรีส์ของ GBA GBD นะครับหรือGBD H1000 ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับก็เยอะแยะมากมายเลยนั่นคือซีรีส์ G-Squat นะครับซึ่งออกมาสำหรับแฟนนะครับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับและชื่นชอบนาฬิกา Casio G-Shock นะครับก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบ Activity นะครับในการออกกำลังกายหรือ Tracking อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับรุ่นที่ผมมาชมในวันนี้ฮะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Casio G-Shock นะครับในโมเดล GBA-900 นะครับก็ต้องบอกว่าตระกูล GBA จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับอย่างเช่น GBA 800 นะครับนี่ที่มีออกมาก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะนี่ผมขึ้นภาพให้ดูก็ได้ฮะเห็นไหมฮะนี่คือตระกูล GBA เห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยมีออกมาแล้วก่อนหน้านี้รุ่นนี้คือรุ่นล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งออกมานะครับ ผมเอามาให้ชมทั้ง4สีเลยผมแกะให้ดูก่อน1เรือนนะครับเพื่อนๆฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ fast forward แล้วก็ดูเรือนที่เหลือไปพร้อมๆกันเลยนะครับในส่วนของดีไซน์เนาะแกะออกมานะครับเราก็จะเจอกับคู่มือใบรับประกันแบบนี้ครับเพื่อนๆครับนี่มาดูฮะนี่คือหน้าตาของเจ้า GBA-900 ที่ผมได้พูดถึงครับแน่นอนมันมาพร้อมระบบบลูทูธครับเห็นไหมฮะผมขออนุญาตวางคู่มือตรงนี้ก่อน นี่ฮะ GBA-900 นะครับรองรับระบบบลูทูธเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นั่นเองนะครับเพื่อ tracking การออกกำลังกายนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ตอนพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันนะครับเห็นไหมฮะ Casio G-Shock G-Squad ดีไซน์ล่าสุดเลยนะครับมาพลิกมาด้านนี้นะครับก็จะชี้จุดเด่นเลยว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งานในเรื่องของฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น Training Status นะครับบอกสถานะนะครับการใช้กับโปรแกรมการฝึกสำหรับคนที่ออกกำลังกายด้วยนะครับ Achievement ต่างๆนะครับเราสามารถเซตเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคลอรี่นะครับระยะทางการวิ่งนะครับหรือแม้กระทั่งการก้าวเดินหรือ Step Tracker ครับเพราะฉะนั้นมันสามารถตั้งค่าหรือตั้ง goal เหล่านี้ได้เลยเวลาเราใช้งานเจ้านาฬิการุ่นนี้ครับ Training Plan นะครับเรายังสามารถตั้งในส่วนของโปรแกรมการ training ให้กับเราได้ด้วยหรือว่า tracking ได้เลยว่าเฮ้ยเราสามารถดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นวันเป็นเดือนเป็นสัปดาห์ว่าเรา training หรือออกกำลังกายนะครับหรือมี activity อะไรบ้างที่สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชัน G-Shock Move ได้เลยฮะนี่เป็นไงครับแค่ฟังแค่นี้นี่เพื่อนๆก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมฮะ นะครับนี่โหลดแอปมาใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับนี่คือเบื้องต้นของเจ้านี่เลยนะครับคู่มือรับประกันนะครับเปิดมาด้านในครับเพื่อนๆครับ ผมจะพยายามให้ข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดกับเพื่อนๆนิดนึงเนาะเผื่อว่าใครกำลังมองหานาฬิกา Casio G-Shock ใช้ในการออกกำลังกายนะครับก็จะได้เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับตัวกล่องด้านในนะครับเป็นกล่องลักษณะแบบนี้เลยนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับกล่องทรงเหลี่ยมเนาะนะครับสีสันนะครับดูทันสมัยเนาะนะครับมีโลโก้ G-Shock อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แกะเข้ามาด้านในแล้วก็จะเจอพระเอกของเราแน่นอนครับนี่ ขออนุญาตนะฮะ ผมจะแกะให้ดูแบบนี้แค่กล่องเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะ fast forward ไปดูกล่องที่เหลือพร้อมๆกันเลยจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับนี่ นี่ฮะพอแกะออกมาครับผมนะฮะและนี่คือพระเอกของเราครับผมเจ้านาฬิการุ่น GBA-900 ครับผมนี่เป็นไงครับซีรีส์ใหม่ล่าสุดของ G-Squat ครับดูสีสันคร่าวๆเห็นไหมฮะนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะก่อนที่จะไปชมดีไซน์ในแต่ละเรือนผมขอ fast forward ไปเลยดีกว่าเอาทุกเรือนมาวางอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาฮะนี่นะครับแกะมาทั้ง4เรือนแล้วเราไม่เสียเวลาเดี๋ยวได้ไปดูกันทีละเรือนเลยครับว่าดีไซน์ของเขาในแต่ละเรือนนั้นจะน่าสนใจและก็สวยงามยังไงบ้างมาที่เรือนแรกเลยครับรหัสรุ่นของเขาคืออะไรครับเรือนแรกที่ผมหยิบมาตรงนี้นะครับนี่สีสันโดดเด่นเลยไหมครับเพื่อนๆครับมันคือสีดำม่วง metallic เลย GBA 900-1 A6 DR นะครับเรือนแรกของเรานะฮะดีไซน์มาดูกันนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับหน้าปัดนะครับจะสังเกตว่าจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีม่วงแล้วก็ตรงจุดบอกชั่วโมงจะเป็นสีเขียว metallic ด้วยนะเพื่อนๆนะสังเกตไหม ผมพยายามเอียงให้ดูเห็นไหมครับจะเป็นสีเขียว metallic เลยผมมองว่าดีไซน์ตัวนี้นึกถึงอะไรนะนึกถึงตัวละครโจ๊กเกอร์เลยนะ <laughs> นะครับสีดำม่วงสวยนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ตรงลักษณะของ texture รอบๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีม่วงตัดกับสีดำเพื่อให้เข้าคอนเซปต์นะครับแล้วก็ตรงบริเวณนะครับใกล้ๆกับตรงสายข้อสายตรงนี้จะมีลักษณะของเรซินที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่า skeleton เป็นสีใสๆเนาะ transparency นะครับเป็นสีใสๆแบบสีม่วงๆนะฮะเขาก็ค่อนข้างดีไซน์มาให้มีลูกเล่นเนาะมีกิมมิคเล็กๆนะครับลักษณะของปุ่มด้านข้างนะครับเช่นเดียวกันจะเป็นสีม่วงนะครับนี่ตัดดำแบบนี้เลยนะครับ texture ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีลักษณะของเรซินใสเช่นเดียวกันสีม่วงๆนะครับผมมองว่าเขาพยายามทำให้สีม่วงกับสีดำตัดกันนะครับเป็นดีไซน์หลักของเขาเลยด้านหลังนะครับ cover ตรงนี้ก็เป็นโลหะนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวนาฬิกานั่นเองวัสดุสายนะครับเป็นโพลีเทนนะครับนิ่มๆนะครับก็ต้องบอกว่ามันดีไซน์ออกมาให้ใช้ในการออกกำลังกายเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความนิ่มแล้วก็ความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับตัววัสดุเพราะฉะนั้นเนี่ย มันใส่แล้วมันจะค่อนข้างคล่องตัวกับคนที่ใช้ในการออกกำลังกายหรือใส่วิ่งนะครับแล้วก็รูระบายอากาศตรงนี้นี่แหละที่เป็นจุดของการออกแบบสำหรับคนที่ไปใช้ในการวิ่งนะครับเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีนั่นเองนะครับคนที่ต้องมีเหงื่อมีอะไรต่างๆทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยโพลีเทนเห็นนิ่มๆแบบนี้ความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับใช้ยาวๆไม่มีทางขาดแน่นอนก็ต้องบอกอย่างนั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ extreme หรือลุยจริงๆนะฮะนี่เป็นไงฮะดีไซน์เรือนแรกสวยไหมฮะผมให้ดูภาพรวม นี่ดีงามขึ้นข้อให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสีดำม่วงฮะสวยไหมครับดูดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางแล้วไปอย่างรวดเร็วเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรือนต่อไปฮะเรือนต่อไปที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะออกเป็นสีส้มเลยครับเลสคิวเลยดูรหัสกันนิดนึงรหัสของรุ่นนี้นะครับคือ GBA 900-CA นะครับก็แน่นอนว่า รหัส-4เนี่ยก็จะออกโทนเป็นสีส้มสีแดงมาอย่างนั้นเนาะนะครับก็ดูผ่านกล้องจะเห็นว่าเป็นสีส้มชัดเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะตัวหน้าเรือนด้านในนะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวจุดบอกเวลานะครับในส่วนของจุดที่เป็นบอกเวลาชั่วโมงต่างๆเนี่ยจะเป็นสีรมดำเมทัลลิกนะครับสีออกสีรมดำนะดำเงาเงานะครับแล้วก็หน้าปัดด้านในมีการเล่นในเรื่องของตัวหนังสือที่เป็นสีส้มนะครับแน่นอนครับตัวเข็มมีระบบพรายน้ำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจะสามารถมองเห็นในที่มืดได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับดีไซน์รอบๆนะครับเป็นสีส้มตัดดำเช่นเดียวกันนะฮะและก็วัสดุตรงนี้นะครับเป็นเรซินใส นะครับออกใสๆนะ นะครับ strap เหมือนกันฮะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัววัสดุสายโพลีเทนสีส้มเลยนะครับแบบนี้เลยผมมองว่ามันเป็นนาฬิกาออกกำลังกายนะถ้าเพื่อนๆสังเกตไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับนาฬิกาออกกำลังกายเขาก็จะค่อนข้างทำสีให้มันดูเขาเรียกว่าคือมีสีสันนิดหนึ่งนะครับเวลาเราไปใช้งานในการใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายบางคนที่ต้องใช้วิ่งอย่างเงี้ยนะครับก็ จะสังเกตเลยนะ ถ้าจะเป็นแบบเขาเรียกว่า gadget นะครับในการใช้ออกกำลังกายใช้วิ่งใช้อะไรพวกนี้สีสันจะประมาณนี้เลยเพื่อนๆนะครับปุ่มสีดำด้านข้างด้านหลังนะครับวัสดุสีดำใสๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ steel ที่ cover back ด้านหลังแบบนี้นะครับนี่ขึ้นข้อให้ดูเลยครับ สีนี้ฮะเป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับผมขออนุญาตขึ้นขนาดไซส์หน้าจอให้ดูนิดนึงนะครับเผื่อใครเอาไว้เป็นข้อมูลนะครับนี่คือขนาดหน้าจอของเขาครับหน้าเรือนเท่านี้เลยนะครับ ผมมองว่าจริงๆไซส์ประมาณนี้นะผมข้อมือค่อนข้างใหญ่นะใส่ได้สบายครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิงนะครับอยากได้ไปใช้งานผมมองว่าไม่มีปัญหาครับใส่ได้เพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะไม่ได้ใหญ่มากนะครับกำลังดีเลยครับ และหน้าจอมองได้ชัดด้วยนะครับมี2ระบบก็คือดิจิตอลกับอนาล็อกเห็นไหมครับระบบเข็มแล้วก็ดิจิตอลนะครับตัวเลขมองชัดเจนนะครับนี่คือสีที่2ครับผมสีส้มนะครับสีต่อไปอย่างรวดเร็วครับผมนี่นะครับดูดีไซน์กันนะครับแล้วผมจะพูดสรุปในเรื่องของฟังก์ชันช่วงท้ายให้ฟังว่าน่าสนใจยังไงบ้างนะครับอันนี้ให้เห็นก่อนว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้างสีนี้คือสีขาวครับรหัสรุ่นของเขาคือ GBA 900-7A DR นี่ นะครับสีขาวดีไซน์ดูหน้าจอครับเพื่อนๆฮะออกหน้าปัดจะเป็นสีดำเลยและจุดที่บอกชั่วโมงเนี่ยจะเป็นสีรมดำนะครับเงาเงาวับแป๊บเลยนะครับมองเห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับดีไซน์แน่นอนขาวตัดดำนะครับวัสดุตรงนี้เป็นเรซินโทนใสๆเช่นเดียวกันนะครับก็ผมมองว่าดีไซน์รุ่นนี้นะถ้าเทียบกับ GBA 800 นะสำหรับผมนะโดยส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะ ผมว่ามันดูสปอร์ต มันดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วดูเท่ฮะ <laughs> ใครที่ชื่นชอบนาฬิกา2ระบบจะชอบตัวนี้แน่นอน นะครับสายสีขาวแน่นอนครับโทนขาวหมดเลยทั้งเรือนนะฮะนี่แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูด้านหลังนะครับเช่นเดียวกันวัสดุเรซินสีดำใสๆนะครับนี่ด้านหลังครับปุ่มด้านข้างสีดำนะครับเพื่อนๆฮะ ขึ้นข้อให้ดูนะครับสีขาวเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหม แม่ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะสีขาวก็ดูดีเลยทีเดียวครับเห็นไหมฮะ ใครที่ชื่นชอบโทนสีประมาณนี้ผมว่าเอาจริงๆนะไม่ใช่แค่ใส่ออกกำลังกายนะใส่ในชีวิตประจำวันใส่ทำงานใส่เที่ยวก็ได้นะครับเพราะว่ามัน tracking อะไรได้หลายๆอย่างเลยเดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายกับเรื่องของฟังก์ชันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อซีรีส์นี้ไปแล้วใส่ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ใช่นะครับใส่ ในชีวิตประจำวันได้เลยสบายมากนะครับสวยไหมครับ ก็อย่างที่บอกนะว่านาฬิกา G-Shock เองเนี่ยนะครับมันเป็นนาฬิกาแฟชั่นนะครับมันจัดอยู่ในแบรนด์หนึ่งที่เป็น street brand นะครับหรือว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นนะครับที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็ใช้งานกันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ใช้งานเรื่องของฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ต่างๆแต่มันเด่นในเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับสีสุดท้ายครับนี่สี basic สำหรับคนที่สามารถใช้งานได้แบบทั่วไปเลยนะมันคือสีดำนั่นเองครับรหัสรุ่นของเจ้านี่ครับมันคือ GBA 900-1 ADR ครับผมแน่นอนว่าเป็นโทนสีดำแบบต้องบอกว่าใครที่ชอบแบบใส่ง่ายนะครับเท่ๆนะครับเอาอยู่ทุกงานไม่ต้องกังวลว่าจะหาชุดเสื้อผ้าใส่ยากสีดำครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเหมือนอาหารก็เปรียบเทียบกับกะเพราไข่ดาวอะไรอย่างนั้นเลยนะครับสีดำนะครับนึกอะไรไม่ออกสีดำไว้ก่อนใส่ง่ายแน่นอนนะครับหน้าปัดเป็นโทนสีดำนะครับด้านในเป็นสีรมดำนะครับจุดที่บอกชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับสามารถมองเห็นตัวเลขได้ง่ายเพราะอะไรฮะตัวเลขด้านในเขาดีไซน์นะครับตัวจอให้มันกลับตัวเลขออกมาเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มองผ่านสตูมองผ่านกล้องยังเห็นขนาดนี้นะครับเวลาอยู่บนข้อมือไม่ต้องห่วงสามารถมองได้ชัดและที่สำคัญมันมี2ระบบนะครับมองเข็มได้มองเวลาดิจิตอลได้นะครับดีไซน์นะครับสีดำนะครับตรงบริเวณนี้นะครับวัสดุเรซินใสๆสีดำเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นไงบ้างครับใครที่ชื่นชอบสีดำผมก็ต้องบอกว่านะฮะเจอตัวนี้เข้าไปก็น่าจะถูกใจนะครับเพราะว่าโทนเขาคือจะคุมโทนสีดำทั้งเรือนเลยฮะด้านหลังนะครับเรซินใสสีดำนะครับตรงที่ ล็อกข้อมือตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ texture สีดำล้วนแบบนี้เลยนะครับปุ่มด้านข้างสีดำนี่แบบนี้เลยนะครับผมขึ้นข้อให้ดูนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับสายเข้มทั้งหลายฮะใครที่ชื่นชอบนาฬิกาสีดำนะเพื่อนๆสังเกตไหม มันเป็นสีดำล้วนก็จริงนะแต่เพื่อนๆเวลามองไปที่หน้าจอเห็นไหมครับจุดบอกชั่วโมงมันเป็นเขาเรียกว่าสีรมดำแบบวาวๆนิดนึงเวลามองไปอ่ะถึงแม้จะเป็นหน้าเรือนสีดำล้วนเนี่ยผมมองเห็นชัดมากนะครับในจุดที่เป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มมันอยู่ตรง กี่นาฬิกานะครับหรือบอกเวลาว่ากี่โมงผมว่ามองเห็นได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็มีระบบพรายน้ำมองกลางคืนได้นะครับนี่เป็นไงฮะสีดำสวยนะ ใครที่ชอบแบบว่า basic ใส่เท่ๆนะครับสีดำตอบโจทย์แน่นอนฮะเป็นยังไงบ้างครับนี่ยาวๆอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปครับว่าทั้ง4สีนี่คือดีไซน์ทั้งหมดของเขาครับที่ผมพูดให้ฟังในวันนี้ว่าดีไซน์แต่ละสีใครชอบสีไหนหลังจากดูดีไซน์ที่ผมอธิบายให้ฟังแล้วก็นะฮะเลือกสีกันก่อนเลยคราวนี้มาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันบ้างครับวันนี้เนี่ยนะครับ คลิปอาจจะยืดยาวออกมานิดนึงแต่เพื่อนๆสามารถดูได้ว่าเอ้ยตรงนี้ดูดีไซน์ตรงนี้ดูฟังก์ชันนะครับเพื่อให้มันละเอียดเพราะว่าวันนี้เราออกมาถึง4เรือนเลยเนาะผมหยิบเรือนแรกขึ้นมานะครับตัวสีดำม่วงไม่ใช่ให้ดูดีไซน์นะครับแต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันกันบ้างครับหลังจากที่เราเห็นแล้วว่าความสวยงามของเจ้า GBA-900 เนี่ยนะครับมันหน้าตาสวยงามแล้วก็น่าสนใจยังไงบ้างคราวนี้ผมจะพูดเรื่องของฟังก์ชันให้ฟังนิดนึงครับฟังก์ชันของเจ้านี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับเพราะอะไรครับเพราะว่า GBA-900 เนี่ยนะครับมันได้ถูกอัปเกรดมาจากรุ่น GBA-800 นี่คือ GBA-800 ครับผมขึ้นภาพให้ดู นะครับมันถูกอัปเกรดขึ้นมาแล้วอัปเกรดเรื่องอะไรบ้างหลักๆผมจะบอกเลยนะครับว่า GBA-800 เนี่ยฟังก์ชันเนี่ยของเขาเนี่ยก็หลักๆแล้วจะรองรับในเรื่องของฟังก์ชัน Step Counter หรือว่า Step Tracker คือการนับก้าวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นไปที่การนับก้าวโดยตรงเลยนะครับแต่จะไม่สามารถลงลึกถึงรายละเอียดอย่างเช่นการใส่ออกกำลังกาย tracking ระยะทางนะครับการวิ่งหรือแคลอรี่อะไรต่างๆนะครับไม่สามารถบอกตรงนั้นได้นะครับหลักๆคือการนับก้าวและตั้งเป้าหมายการ tracking จำนวนก้าวแต่ตรงนี้ครับนี่ถ้าใครต้องการอะไรที่มากกว่าผมต้องบอกว่าแนะนำเลยเพราะอะไรครับ GBA-900 เนี่ยนะครับรองรับฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นการใช้การ tracking 1 การนับก้าวนะครับสามารถนับจำนวนก้าวได้นะครับแล้วสามารถบอกแคลอรี่ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเรายังสามารถนะครับตั้งโปรแกรม training ได้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่าเวลาเราใส่เดินนะครับใส่ training นะครับใส่วิ่งต่างๆมันสามารถ tracking ได้เลยนะครับผ่านระบบในเรื่องของฟังก์ชันนะครับการใช้งานผ่าน G-Shock Move หรือแอปพลิเคชันเนี่ยครับนี่คือ G-Shock Move ครับผมขึ้นภาพให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งค่าการใช้งานต่างๆแล้วเราสามารถลิงก์กับ G-Shock Move ได้เลยนะครับเพื่อที่จะดูนะครับ tracking ต่างๆว่าระยะทางที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนเราสามารถดูได้เลยนะครับผ่านแอปพลิเคชัน G-Shock Move อันนี้คือข้อดีเลยครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่การนับก้าวอย่างเดียวแล้วแต่มันวัดแคลอรี่ได้ด้วยตั้งระยะทางได้ด้วยนะครับนี่เป็นไงฮะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแล้วเจ้านี่เนี่ยนะครับมาดูฟังก์ชันกันนิดนึงครับเพื่อนๆฮะ โหมดของเขามีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็คือหน้าจอบอกเวลาปกตินะครับ เวลาเราเลื่อนโหมดไปครับ ก็จะเจอกับ stopwatch นะครับ ก็คือการจับเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ record ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการบันทึกข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการฝึกของเรานะครับ มันสามารถ record ได้แล้วเอาไปโชว์ใน G-Shock Move นะครับ Training นะครับ อันนี้จับเวลานับถอยหลังนะครับ เวลาเราไปตั้งเซตค่าในการ training ของเราอย่างเช่น การจับเวลาการวิ่งอะไรต่างๆนะครับ หรือออกกำลังกายนะครับตัวนี้นะครับเป็นการดูเวลาโลกนั่นเองก็คือพูดง่ายๆว่าดูเวลาในพื้นที่อื่นนะครับนอกจาก hometown นะครับหรือว่าพื้นที่หลักนะครับอย่างเช่นเราอยู่กรุงเทพเราตั้งเวลานี้นะครับเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับก็จะสามารถสลับมาดูที่หน้าจอนี้ได้นะครับแล้วก็ alarm นะครับตั้งปลุกได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟังก์ชันทั่วไปในโหมดต่างๆก็มีมาให้อย่างครบถ้วนคราวนี้มาดูถึงความน่าสนใจบ้างครับ display ของเขาเนี่ยนะครับปุ่มนี้นะฮะเวลาเรากดเข้าไปเราจะสามารถ tracking อะไรได้บ้างกดเข้ามา step แรกนะครับมันจะสามารถ tracking ในเรื่องของระยะทางนะครับเพื่อนๆมองเห็นหน้าจอไหมครับผมพยายามจะให้ดูชัดๆเห็นไหมฮะ ตัวเล็กๆตรงนี้กิโลเมตรนะครับข้างล่างนี่เป็นวันที่เห็นไหมครับวันที่11เดือน6นะครับนี่กิโลเมตรที่มันขึ้นเป็น00เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเดินนะครับหรือเริ่มจ็อกกิ้งหรือวิ่งนั่นเองนะครับก็ยังขึ้นเป็น00กดไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการบอกในส่วนของแคลอรี่นะครับเห็นไหมฮะด้านล่างตรงนี้ผมพยายามชี้ให้ดู นะครับผมพยายามชี้ให้ดูนะครับเป็นหน่วยเป็นแคลอรี่เห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถวัดได้ว่าเราใช้พลังงานไปแล้วกี่แคลอรี่นะครับทำไมมันถึงสามารถวัดได้เพราะว่าตัวนี้สามารถตั้งโปรไฟล์ผู้ใช้ได้ครับใส่เพศใส่อายุใส่น้ำหนักตัวเข้าไปเพื่อให้ตัวนาฬิกาเองมัน tracking จำนวนแคลอรี่ที่เราใช้งานได้จากการเดินหรือว่าจ็อกกิ้งหรือวิ่งนั่นเองนะครับนี่บอกแคลอรี่ได้ด้วยนะครับ แล้วสถานะยังสามารถบอกเป็นกราฟแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วเวลาเราตั้งค่านะครับหรือตั้ง goal ไว้มันยังสามารถดูผ่านตัวกราฟิกตรงนี้ได้ด้วยครับที่เป็นกลมๆตรงนี้มันจะ tracking ให้เลยว่าเราทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับทำไปได้progression เท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่ามากน้อยเท่าไหร่แล้วนะครับ เปิดมาอีกหน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นการบอกในเรื่องของ step tracker ครับที่ขึ้นเป็นเลข0เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเดินเนาะยังไม่ได้เริ่มขยับตัวนะครับและการฟังก์ชันการเดินหรือว่า step tracker เนี่ยนะครับมันจะวัดจากการเราใส่นาฬิกาและเวลาใส่ควรจะใส่ให้แน่นนิดหนึ่งนะครับ รัดข้อมือให้แน่นเพื่อเวลาเราเดินหรือเราเคลื่อนไหวร่างกายนาฬิกาก็จะเริ่ม tracking แล้วก็นับนะครับจำนวนเพื่อจะเอามาคำนวณเป็นพลังงานแคลอรี่นั่นเองนะครับนี่คือข้อดีเลยนะ นะครับสำหรับการ tracking ในชีวิตประจำวันว่าเราใช้พลังงานไปขนาดไหนนะครับผมถึงบอกว่าไม่ใช่แค่ใส่ออกกำลังกายอย่างเดียวใส่ในชีวิตประจำวันก็สามารถตั้งค่าตั้ง goal ได้ว่าเราควรจะใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับเปิดสลับไปก็จะกลับมาที่หน้าจอเดิมครับผมก็คือบอกวัน นะครับบอกเวลานะครับบอกวันที่สามารถเห็นหมดเลยในหน้าจอนี้เห็นไหมฮะนี่ฟังก์ชันเขาเป็นไงบ้างครับ แล้วที่สำคัญที่สุดครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกครับเราสามารถเซตโปรไฟล์ของผู้เล่นได้เลยฮะอันนี้ผมสาธิตให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไว้เป็นข้อมูลนะครับกดปุ่มข้างบนค้างไว้ฮะ นี่พอปุ่มเซตมันกระพริบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดในการตั้งค่าอะไรต่างๆหรือตั้งเป้าหมายแล้วอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ดีตรงที่ว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายในการที่เราจะใช้พลังงานในแต่ละวันได้เลยครับ คราวนี้นะครับกดปุ่มข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าแล้วตั้งค่าอันแรกคือเป็นการตั้งค่าในส่วนของตัวระยะทางจะให้เป็นกิโลเมตรหรือไมล์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นหน้าจอไม่ชัดผมพยายามเอียงให้ดูนะครับมันจะมีหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับหรือว่า MI หรือว่าเป็นไมล์เพราะฉะนั้นเราสามารถเซตตรงนี้ได้นะครับวิธีการก็คือเราก็กดเซตไปเลยนะครับว่าจะให้เป็นไมล์หรือกิโลเมตรนะครับพอเราเซตเสร็จครับผมเราก็สามารถเลื่อนเลยโดยการกดปุ่มโหมดด้านล่างตรงนี้ครับ เลื่อนไปเซตค่าตัวต่อไปครับก็คือระยะทางนั่นเองเห็นไหมฮะ เราสามารถปรับระยะทางขึ้นลงได้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะปรับระยะทางขึ้นลงก็เลยได้เลยถ้าเราตั้งเป็นกิโลเมตรหรือตั้งเป็นไมล์ก็ปรับได้เลยอันนี้ผมกดเป็นไมล์เนาะมันก็จะเซตเป็นไมล์ให้นะครับกดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นการตั้งในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นจำนวนแคลอรี่ครับมันจะขึ้นว่าเป็นกิโลแคลอรี่เห็นไหมครับนี่ผมพยายามเอียงหน้าจอให้เห็น 2,500 แคลอรี่เราสามารถปรับจากหน่วยเป็นแคลอจากกิโลแคลอรี่เป็นกิโลจูลได้นะครับแต่ง่ายสุดก็น่าจะกิโลแคลอรี่เนาะนะครับอันนี้เป็นการปรับตัวเลขว่าเราจะเซตค่าเท่าไหร่ 2,500 หรือจะ10,000 แคล 5,000 แคลแล้วแต่เราเซตได้แล้วมันจะ tracking ครับเวลาเราไปใช้งานว่าเราเดินเราใช้ไปกี่แคลถึงเป้าหมายของเราหรือยังเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการเตือนนะเพื่อนๆนะสมมติเราตั้งไว้วันละ 1,000 แคลอรี่ 2,000 แคลอรี่ถ้าเราเดินหรือเราออกกำลังกายยังไม่ครบเนี่ยตัวนี้มันก็จะ remind แล้วว่าเราใช้ไปแล้วกี่แคลอรี่นะครับเพื่อเป็นการ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการเซตว่าวันหนึ่งตัวเองควรจะใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ จะได้ควบคุมน้ำหนักได้จะได้ไม่อ้วนหรือลดน้ำหนักได้ด้วยนี่คือการใช้ประโยชน์ของเขาครับปรับมาหน้านี้ครับก็จะเป็นการเซตในส่วนของ Step Tracker ครับ 19,000 12,900 อะไรต่างๆเราสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้เห็นไหมฮะ ปรับเพิ่มปรับลดได้เห็นไหมครับนี่คือการเซต goal ในเรื่องของจำนวนก้าวนั่นเอง 5,900 8,900 19,000 นะครับกดไปปุ๊บอันนี้เป็นการตั้งโปรไฟล์ของผู้เล่นเห็นไหมครับ ส่วนสูงจะให้เป็นเซนติเมตรหรือเป็นนิ้วนะครับก็อันนี้เป็นเซนติเมตรนะครับเซตไว้174สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับนี่ส่วนสูงนะครับก็เซตโปรไฟล์ของเราไปเลยน้ำหนักตัวนะครับนี่เราก็เซตไปนะครับน้ำหนักตัวเราจะเซตเป็นปอนด์หรือว่าเซตเป็นกิโลนะครับถ้าเราตกลงเป็นกิโลเราก็เลื่อนไปเซตตัวเลขเลยครับเห็นไหมฮะ กี่กิโลสมมติหนัก85กิโลเซตเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนไปตั้งเพศครับผมนี่ female ตัว F ตัว M เป็น male เห็นไหมครับตั้งบอกเพศนะครับตั้งวันเกิดเห็นไหมฮะนี่ปี ปีคริสตศักราช 1983 เห็นไหมครับ แล้วก็เดือนวันนะครับเพราะว่ามันจะมาคำนวณเป็นอายุของเราครับทำไมต้องตั้งตรงนี้ครับเพราะว่าการเซตอายุเซตเพศเซตน้ำหนักเซตในเรื่องของส่วนสูงเนี่ยมันจะเป็นการเอาข้อมูลมาคำนวณว่าเราจะเผาผลาญไปกี่แคลอรี่นะครับในขณะที่เรา เดินหรือเราออกกำลังกายเราวิ่งไปในแต่ละวันนะครับมันจะเอามาคำนวณเป็นจำนวนแคลอรี่ที่แม่นยำให้กับเรานั่นเองครับนี่เป็นไงบ้างฮะดีไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ข้อมูลยิ่งละเอียดยิ่งคำนวณได้แม่นยำมากขึ้นนะครับปรับไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็มันจะวนกลับมาที่จุดเดิมนะครับแสดงว่าเราตั้งค่าครบแล้วก็กดกลับไปที่โหมดเดิมครับนี่ เห็นไหมครับอันนี้ผมทำฟังก์ชันนี้ให้ดูคร่าวๆว่าเราสามารถ tracking ในส่วนของการตั้ง goal ในการเซตการออกกำลังกายของเราได้เลยนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะออกกำลังกายกี่แคลอรี่นะครับเราจะใช้พลังงานเท่าไหร่นี่คือข้อดีของ GBA-900 ครับที่มันมีให้มากกว่า GBA-800 เห็นไหมครับนี่เทียบให้เห็นชัดมากว่ามันอัปเกรดขึ้นมานะครับและที่สำคัญที่สุดรุ่นนี้นะครับรองรับการแจ้งเตือนในส่วนของเขาเรียกว่าข้อมูล notification จากมือถืออย่างเช่น LINE เข้าอีเมลเข้า Calendar ข้อความต่างๆมันจะแจ้งเตือนที่หน้าจอตรงนี้เลยครับสัญลักษณ์ลักษณะนี้เลยครับนี่เห็นไหมครับแต่เราต้องเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนของเราก่อนนะหรือว่า G-Shock Move ก่อนมันถึงจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนเวลามี missed call มีข้อความเข้ามามันจะขึ้นเตือนให้เราเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันอัปเกรดแล้วก็ดีกว่ารุ่น GBA-800 นะฮะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะจิ๋วแต่แจ๋วนะสามารถแบบแจ้งเตือน notification ที่หน้าจอได้ด้วยนะครับตัวนี้เวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อที่จะใช้งานนะครับรองรับ Phone Finder หรือค้นหาโทรศัพท์มือถือได้ครับในขณะที่เชื่อมต่อกันกดค้นหามือถือของเราได้เวลาเราลืมมือถือไว้หรือมองไม่เห็นนะครับมันก็จะร้องเรียกหากันแม้กระทั่งว่ามือถือเราจะปิดเสียงอยู่ก็ตามแต่นะครับนี่คือข้อดีตัวนี้มีระบบ Auto Light ด้วยก็คือพูดง่ายๆนะครับ เนี่ยผมกดไฟให้ดูนี่คือระบบไฟของเขาเห็นไหมครับ LED ส่องสว่างหน้าจอเห็นไหม คำว่า Auto Light ก็คือไฟตรงนี้เวลาเราพลิกข้อมือขึ้นมาอยู่ในมุมที่ถูกต้องมันก็จะส่องสว่างอัตโนมัตินะครับอันนี้ถ้าเกิดเปิดไว้เวลาพลิกข้อมือแล้วเซ็นเซอร์มันจะทำงานนะครับถ้าแสงมันน้อยไฟก็จะเปิดอัตโนมัตินี่รองรับด้วยนะ แบตเตอรี่อายุการใช้งานประมาณ2ปีขึ้นไปเลยครับ 2-3 ปีสบายๆครับถ้าไม่ได้ใช้งานในทุกๆวันนะก็แบตเตอรี่ใช้งานยาวๆครับผมว่าน่าจะเกิน2ปีอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตปกติที่เราสามารถเปลี่ยนได้ครับหมดก็เปลี่ยนนะครับก็ราคาไม่ได้สูงนะครับแต่แน่นอนเรื่องของความทนทานกันน้ำ200 เมตรนะครับกันกระแทกนั่นคือจุดขายของ G-Shock อยู่แล้วครับนี่เป็นไงบ้างครับ ฟังก์ชันเยอะมาก จริงๆเนี่ยถ้าผมจะลงรายละเอียดเรื่องของฟังก์ชันการ ใช้ในการ training หรืออะไรต่างๆผมว่ามันอาจจะยาวไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปเพราะนี่ก็ยาวพอสมควรแล้วแต่ที่ต้องยาวขนาดนี้เพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้รายละเอียดในเรื่องของดีไซน์ต่างๆของเจ้า GBA-900 อย่างครบถ้วนในทุกสีเลยนะครับแล้วก็รู้ด้วยว่าฟังก์ชันของเจ้า GBA-900 เนี่ยมันมีความโดดเด่นยังไงบ้างนะครับจะได้เอาไว้เป็นข้อมูลเนาะ จะได้เอาไว้เป็นข้อมูลว่าเวลาเราจะเลือกรุ่นนี้มาเล่นเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้มาอย่างเต็มอิ่มนะมาอย่างเต็มอิ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะในการ Unboxing แล้วก็รีวิวนะครับนาฬิกา Casio G-Shock ผมให้ดูก่อนที่จะจากลากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือทั้ง4สีของเราครับกับเจ้า GBA-900 นะครับซีรีส์นะครับใหม่ล่าสุดในซีรีส์ G-Squat สำหรับสายฟิตสายออกกำลังกายนะครับก่อนที่จะจากลาผมเกือบลืมไปแจ้งสนนราคานิดนึงครับราคาของเขานะครับตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับนั่นคือราคาป้ายที่เปิดตัวนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับฟังก์ชันนะครับแล้วก็ราคาผมว่าก็จริงๆแล้วเหมาะสมนะไม่ได้สูงมากนี่ยังไม่รวมโปรโมชั่นนะครับแน่นอนว่าถ้ารวมกับโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆแล้วผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นเลยทีเดียวครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาก็ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับลองเอาไว้เป็นข้อมูลครับเพื่อนๆฮะในราคาประมาณนี้ดีไซน์แบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจกันดูนะครับว่าจากข้อมูลที่ผมได้บอกไปมันน่าสนใจขนาดไหนน่าใช้งานไหมนะครับเลือกให้เหมาะสมนะครับทั้งดีไซน์รูปแบบที่เราชอบแล้วก็ฟังก์ชันที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนมากๆและเพื่อนๆทุกคนมากครับที่ติดตาม G-Shock by G-Zap พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ